อ่ะมาเจอหลวงตาแล้ว หลวงตาท่อง ก.ไก่ให้ฟัง <laughs> อ่าหลวงตาท่อง ก.ไก่ให้ฟังเนี่ยอ่ะ
เออ กอไก่เอากอไก่อ่ะ
กอไก่กอไก่
เอาอัดเลยเนี่ย อัดเลยอัดไว้ฟังเออ
อัดไว้เลยอัดไว้เลย
กอเอ้ยกอไอเดี๋ยวก่อนอ่า ต้องตั้งได้ไงวะ
ต้องท่องต้องอัดไว้ฟังเลยลูกหลานฟัง
จำไว้ จำไว้ กอเอ้ยกอไก่ขอไข่ไว้ให้เราหม่ำซื้อเหล้ามาจากขอขวดและเอามาด้วยกับควายต้มยำขอคนเดียวดังเดียวดาบก็ระฆังครับดังประจำงองูเลื้อยขึ้นบนบ้านและบอกจอจานว่าขอข้าวสักคำชอชิงตีชิงฉับชอช้างขยับขึ้นมาลำต่อโซ่เดินโซ่เซ่อเซ่อปุ๊บชอกระเชยนางขายข้าวยำยอหญิงสวยจริงพระผ่าตัวจดาบอกว่าหน้าหม่ำต้อมตักหลงรักแม่ไม้โทมันฐานจูงควายเข้าโรงจำนำ
เออ
ตอมโทเอวกลมผมเงาโทเท่านั่งบนพึมพำนอแน่นปั่นปาติโมกดอเด็กโกหกหน้าตีให้จำต่อเต่าร้องเพลงลูกทุ่งทอถุงลักไก่ลุงดำทอทหารชาติไทยใจกล้าทอทงนำหน้าเมื่อเวลาสงครามนอนหนูไปดูหนังไทย ปอใบไม้ประกวดนางงามปอปลาไปหาฝอพึ่งฟอป่าหูผึ่งเป่าแคนหมอลำพอผ่านไปบ้านงานบวชพอควันบอกกระโปดประจำพร้อมเผาชอบแต่งสโก้มอมามอโหแพ้ให้โลประจำหนังทะลุงนางอยอยักษ์ ต่อเรือชักใบริ้วลอยลำลอลิงเจ้าชู้ไก่แจ้วอแหวนไม่แลผู้ลิงสแมหน้าดำเดินมาสอสลานี่สรสีนั่งบนพึมพำสอเสือใส่เสื้อลายสด สอเสือใส่เสื้อลายสดหอหีบนางสดกาแฟดำจอจุลาละไปหาลมเวาพออ่างทัวสาวเต้นลำดึกแล้วนอนเถอะลูกดึกแล้วนอนเถอะลูกก็เดี๋ยวจะถูกคนละโคกมันอำพยัญชนะของไทยเรานี่มีสี่สิบสี่แค่นี้จงจำ
<laughs> นวัดหัวคูนวัดหัวคูหลวงตาแล้วล่ะ ท่อง ก.ไก่สี่สี่ตัวครบ
ครบครบครบเรียบร้อย